ข้อยว่าสิซื้อรถกระบะนี่เจ้าว่าเห็นดีบ่
เห็นดีอยู่ดอก
ฮะ
เห็นดีอยู่ดอก
แต่ว่าวันน่ะ วันน่ะ ป้าป้าสิซื้อรถกระบะเจ้าเห็นดีบ่ ฮะเป็นหนี้
อืม
เป็นหนี้คันว่าซื้อสดนี่ก็บ่ได้เป็นหนี้แต่ว่าต้องถาต้องโฮมเงินได้ก่อน
สิสนแล้วรถมึงก็มีนะ
<laughs> แม่นแล้วเนาะรถกูก็มีอะเนาะ รถก็ กับต้องถ่าอีก สี่ห้าปีจังซื้อเอาตัวใด
บ่ต้องซื้อซะ
เป็นหยังนั่น เมียว่าเอามือสองเนาะเมียก็ว่าเห็นดีอยู่เอามือ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาอ่าให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นว่า มันสิเป็นไปได้บ่มันสมควรแล้วบ่ หลังจากที่ข่อยมาอเมริกาเนาะข่อยก็ นอนคิดแท้คิดว่านั่งก็คิดนอนก็คิด ขี่ก็คิดปีลังกาก็คิด นอนบ่หลับเบิดมื้อเบิดคืนอืมทุกคนก็น่าจะฮู้ดีเนาะก่อนไปอเมริกาข่อยก็มีความฝัน ที่อยากได้รถทรัคหรือว่ารถกระบะหรือว่ารถบรรทุกนั่นแหละ อยากได้ ถามว่ามีรถขี่บ่รถขี่เนี่ยก็มีอยู่แต่ก็ว่า อยากได้หั่นแหละอยากไปนั่นไปนี่ก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละทางเขาเฮือนข่อยหรือว่าทางอยู่ประเทศลาวนี่นะ ไปนั่นไปนี่ก็ยากรถข่อยนี่ก็ช่วงล่างก็พออยากว่ามุนเบิดคันไปเทียบใส่คนก็พออยากว่าไม่ห้างลูกแปดเลยอืมคันเทียบใส่คนก็ได้ ช่วงล่างนี่ก็มุนจนเบิดนี่เบิ่งทางเข้าบ้านข่อยนี่นะ ขี่รถออกบ้านยามใดต้องได้สุกเอาต้องได้เอิ้นคนมาสุกเอาย้อนว่าทางมัน มันหมุน ใครแน่ว่าเอาซื้อดินมาถมใส่เลยซื้อดินมาถมใส่ละหาหกรถก็เบิดไปสี่หาล้านหลายล้านเติบ ข้อยก็เลยมีความคิดจึงได้รถทัก ไปอเมริกาวันหนึ่งนี่ถามว่าได้เงินหลายบ่ มันก็ คือคือทุกคนฮู้แหละเนาะ ไปได้ฮ้องเพลงแต่สองงานอืมเงินมันก็ได้บ่หลายเงินเก็บก็ มีบ่หลายเพราะว่าช่วงหนึ่งก็เฮ็ดเรือน มันก็เบิดหลาย ตอนนี้ก็มีความคิดอยากได้รถกระบะ แต่ว่าข้อยก็ไปเบิ่งอยู่ในอ่า Facebook อยู่เด้เบิ่งใน Facebook ก็เห็นเขาโพสต์ขายอยู่แต่มันเป็นรถมือสอง คันรถมือสองคันปีเก่าๆส่ำปีสิบสี่ สิบห้านี่เงินข่อยตอนนี้นี่สามารถซื้อได้ แต่ว่าข่อยก็มาคิดเห็น อนาคตอืมสมมุติว่าอนาคตข่อยมีเงินเด้ข่อยมีเงินหลายข่อยอยากได้ มือหนึ่งข่อยก็แสดงว่าข่อยต้องถิ่มเงินไปกับรถมือสองซื่อๆรถมือสองถามว่ามันดีบ่มันก็ดีอยู่บางรุ่นแต่ว่าเอาไปเนี่ยข่อยก็ รถมันปีเก่าทุกคนเอาไปก็น่าจะประมาณขี่สี่ห้าเดือนสองสามเดือนแปลงสองสามเดือนแปลงสองสามเดือนแปลงก็ได้ขาย ข้อยก็เลยมีความคิดว่าเพราะว่าข้อยก็ไปเบิ่งในหลายบ่อนนะคันรถคันเป็น Revo ออกมาใหม่ๆเนาะต้นหาง มันก็ราคาก็ประมาณห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นหกหมื่นเหรียญคัน Ford สิ่งที่ข้อยอยากได้ก็คือ Ford Raptor เนาะมันก็ห้าหกหมื่นคือกันคันมือสองมันก็สามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าถามว่าซื้อได้บ่มันก็ซื้อได้แต่ว่ามันเป็นมือสองข้อยอยากมันเพหั้นนะเอามาแล้วเพเอามาแล้วเพเอามาแล้วเพซัมบ่ว่าซัมว่าเอามาเป็นภาระตัวเองซื่อๆเพราะว่ารถขี่นี่ตอนนี้มันก็พอมีอยู่อืมแต่ว่ามันทางมันยากเราก็เลยอยากอยากได้หรือว่าสิตัดสินใจดาวบ่ทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นจังไดสมมุติว่าดาวรถเนาะดาวรถเพราะว่าคันเก่านี่ข้อยก็ยังจ่ายบ่เบิดอยู่แต่ว่ามันต่ำคันนี้จ่ายนี่เดือนหนึ่งสามล้านห้าสามล้านห้าเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเดือนหนึ่งห้าร้อยเหรียญให้แต่ข้อยเลือกจ่ายเป็นเงินกีบเนาะเลือกจ่ายเป็นเงินกีบแต่ตอนพูดมานะเงินมันร้อยเหรียญต่อเก้าแสนเดี๋ยวนี้ร้อยเหรียญต่อสองล้านเจ็ดใครเนี่ยว่าข้อยเลือกจ่ายเป็นเงินกีบมันก็เลยเป็นเงินกีบมาเลยหรือว่าข้อยสิเอาเงินนี่ไปโปะรถคันนี้ให้มันเบิดเพราะว่ายังร้อยปลายล้านนึงเนาะโปะคันนี้ให้มันเบิดแล้วก็ไปดาวคันใหม่มาบ่หรือว่าต้องโฮมเงินก่อนส่ำคันโฮมเงินอีกจักสามปีนี่ก็น่าจะได้ได้อยู่โฮมเงินอีกจักสามปีได้รถต้นหางหรือว่าคันดาวนี่แม่นมื้ออื่นนี่ไปดาวก็ได้เด้ถอเขาก่อนถอเขาก่อนจักหมื่นสองหมื่นแล้วก็เอารถมาขี่ต้นหางเลยแล้วก็มาผ่อนเขาเดือนหนึ่งห้วยผ่อนรถเดือนนี้เดือนหนึ่งก็มีอยู่แล้วประมาณเป็นพันพันพันกว่าพันสี่พันห้าหรือว่าจังไดวะก็เลยแบบมาถามความคิดเห็นกับทุกคนข้อยก็คิดนั่นนี่หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะคันซื้อรถมันก็สิบ่มีเงินบัดนี้มันจะเจ็บเป็นมามันก็ยากหรือว่าบ่ฟ้าวบ่ฟังมันได้ดอกเนาะเพราะว่ารถขี่ก็มีอยู่ขี่ตัวใดไปก่อนก็ขี่แต่ว่าคันเฮาเป็นหนี้ตอนนี้นี่มันก็ดีกว่าเป็นหนี้ตอนแก่เลยเออฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหาฟ้าวเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้เป็นสินมันก็ยังไคกว่าแบบว่าเป็นหนี้ปุ๊บเฮาก็มีรถขี่เด้เฮาก็มีรถขี่เฮาก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เด้มันก็สามารถหาเงินมาใช้ได้สมมุติว่าคันเฮาบ่อยากเป็นหนี้เฮาก็บ่มีรถขี่มันก็สิยากอีกการเป็นหนี้มันก็เฮ็ดให้เฮากระตือรือร้นหลายอย่างหั้นแหละบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดวอกเฮ็ดเวียกมันก็สิกระตือรือร้นกว่าเก่าสมมุติว่าคันเฮาบ่เป็นหนี้เนี่ยโอ้ยเดือนนี้กูบ่เฮ็ดคลิปกูบ่ถ่ายคลิปกูบ่หาเงินก็ได้กูก็พอมีเงินใช้อยู่สมมุติว่าเฮาเป็นหนี้ปุ๊บนี่เนาะเฮาก็จะคิดได้บัดนี้โอ้คันกูบ่หาเงินเดือนนี่เขาสิมายึดรถกูได้นั่นแหละก็เลยคิดอยู่ซื้อมือสองก็ย้านมันได้แปลงซื้อมือหนึ่งก็เงินบ่พอ โฮมเงินอีกสามปีซะเนาะทุกคนเนาะ อืม เว้าบ่ได้เบิ่งเทื่อ อ่ามื้ออื่นนี่ถูกเลขหกตัวเนาะก็ไปโปะเอาเลย ก็ยังคิดอยู่เดะก็ยังเดี๋ยวนี้ก็เลื่อนฟอกเลื่อนเฟซมาก็เห็นแต่รูปรถเลียนสนั่นหวั่นไหวอยู่มันก็เลยแบบเหี้ยเอ้ยยังไงกูคิดกว่าเก่า อ้าว น่าจะ เดี๋ยวสิไปถามหลายๆคนก่อนเนาะ ถามหลายๆคนก่อนว่าซื้อบ่รถกระบะ แต่ว่าให้ดาวน์บ่รถกระบะสิลองถามหลายคน ว่าเขาสิโอเคบ่แต่ข้อยก็บ่อยากซื้อมันดอกก็เลยมาถามทุกคนเบิ่งซื่อๆเพราะว่ารถขี่ก็มีอยู่แต่ว่านี่แหละ เออแล้วก็มีวิธีหนึ่งเขาต้องขายรถตัวนี้คันขายรถตัวนี้แล้วมาเติมใส่เงินปัจจุบันนี่แม่นซื้อได้เลยรถ ขายรถเก๋งข้อยนะ แล้วก็เอาเงินมาซื้อรถกระบะ แม่นได้เลยแต่ว่าบ่อยากขายอีกเพราะมันเป็นรถค้ำรถคูณรถหาเงิน เพราะว่าเวลาออกงอกออกงานก็เอารถเก๋งไปเวลาไปเวียกสายลุยๆก็เอารถกระบะไป หลายเรื่องหลายแนวเว้ยแล้วจะไปถามความคิดเห็นบ่เจียบ่โตกับเมียเขาเนาะว่าข้อยควรซื้อบ่รถ แต่ก็บ่อยากซื้อปานใดดอกเนาะอืมเว้าบ่ได้เนาะมันทำถูกเลขคนเฮาวาสนา อยู่ซื่อๆก็ถูกเลขได้เงินมาก็ได้ซื้อ ตามความคิดข้อยนี่ข้อยว่าสิโฮมเงินอีกจักสามปี สามปีแม่นซื้อสดเลยบ่ต้องผ่อน ผ่อนไปย้าน เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเด้บางเทื่อมื้อหนึ่งข้อยเป็นไข้มาบ่มีเงินบ่ได้ถ่ายคลิป ก็ บ่มีเงินให้รถเขาอีกค่ารถเขาอีกโอ๊ย อิหยังก็ยากอิหยังก็ดีอิหยังก็ถูกไปเบิด ผ่อนก็ดีบ่ผ่อนก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยใหม่นี่คนไทยอยู่หลายส่วนหลายคนไทยอยู่ อยู่ประเทศไทยนะเขาอยากมีรถเขาก็ต้องผ่อนเอาเบิดทุกคนเขาบ่ได้จ่ายสดนั่นนี่ดอก โอ๊ยคิดยากเอ้าสิเบิ่งความคิดเห็นของแต่ละคนซะว่ามันพอเป็นไปได้บ่ หรือว่าขายเรือนบ่ขายเรือนแล้วก็ไปอยู่วัด อยู่วัดแล้วก็มีรถขี่ เอ้าเดี๋ยวสิไปถามหลายคนก่อนเนาะ อาเจียผมมีเรื่องสิถามเจ้า อาเจีย ผมมีเรื่องสิถามเจ้า
เนี่ย เอาไปฮะ
ข้อยว่าสิซื้อรถกระบะนี่เจ้าว่าเห็นดีอยู่บ่
เห็นดีอยู่ดอก
ฮะ
เห็นดีอยู่ดอก
แต่ว่าบ่ทันมีเงินใดดาวเอา
ลาเอาก็ได้อยู่ดอก
ฮะ
ลาเอาเฮ้ย
เอ้ามันข้อยบ่มีเงินค่ารถได้เสียจังได๋
เอา ก็หา พอนเอาเนี่ย
ผ่อนบ่
<laughs> เออ
หรือว่าถ้าโฮมเงินอีกสี่ห้าปีจั่งซื้อสด
โอ้เออได้อีกกัน
อ้าวเจ้าว่าตัวใดดีกว่ากัน
โอ้จะพอประกันเลยแหละ
เอาถามมาได้
เจอที่
วันน่ะ วันน่ะ ป้าป้าสิซื้อรถกระบะเจ้าเห็นดีบ่ ฮะ เจ้าว่าซื้อสดหรือผ่อนเอาเอาตัวใด คันผ่อนเอานี่เจ้าสิได้ขี่เลยเดือนหน้านี่คันว่าซื้อสดน่ะเจ้าต้องถ่ายอีกหาปีเจ้าใหญ่เอาตัวใด
ลบา
ฮะ
ลบา
ซื้อสดหรือผ่อนบอกมาซื้อสดหรือผ่อนมาสิ ฮะ
ฮัลโหลบัก
ฮะ
ฮัลโหลบัก
ฮะ อยากได้หรือไม่อยากได้
บ๊ายบาย
อยากได้ เดี๋ยวไปถาม
เนี่ยเนี่ยอยู่ช่วงนี้แหละ
ถาม ออกความคิดเห็นกับบาโตกันเนาะ เรื่องที่สอบถามเว้ย ว่าจะไปออกรถเมื่ออื่น
เอารถมาอื่น
กระบะ
กระบะ
ก็เลยถามว่ามีความคิดเห็นพอเป็นไปได้บ่คันเอาออกคันผ่อนนี่แม่นออกได้มื้ออื่นได้เลย
มืออื่นนะเด้อ
อืมแต่ว่าคันถ้าซื้อสดนี่ต้องถ่าอีก สองสาม ปี
จากที่ประสบการณ์เป็นเป็นทหารผ่านมา
บ่คันผ่อนนี่เฮาก็มีรถมาขี่แต่ว่าเป็นหนี้
อืม
เป็นหนี้คันว่าซื้อสดนี่ก็บ่ได้เป็นหนี้แต่ว่าต้องถ่าต้องโฮมเงินได้ก่อน
สิสนแล้วรถมึงก็มีนะ
<laughs> แม่นแล้วเนาะรถกูก็มีอะเนาะ รถก็มีอะเนาะแล้วกูสิหาไว้หยังวะบ่แม่นคำซีเนาะโอ้ รถก็มีอะเนาะ จักสิผ่อนอีจังเนาะพอจะเป็นหนี้เป็นสินโอ้ตายแล้ว เออแม่นเนาะเอาเจียผ่อนว่าผ่อนรถว่าซั่น
ผ่อนมายังผ่อนมาพ่อเจ็บสมองตัวเอง
พอเป็นหนี้เนาะ
รถตัวเอง
เออ
โอ้ยรถก็ยังขับ
อ้าวแม่นเลยเนาะ
สี่ขั้นเลยได้ยีด
หรือว่าขายคันนี้แล้วซื้อคันใหม่
เออขายคันนี้เออแม่
ขายก็ไปอีกรถหาเงินรถค้ำรถคูณเด้ บ่ได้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 เดี๋ยวไปถามนิตาก่อน ตา
โอเล่ถามตอนไหนมาถามมาถามตอนลูกอันนี้ถามตอนขี่รถก็พอ
ว่าสิซื้อรถใหม่เห็นดีหรือบ่เห็นดีแต่ว่าเป็นหนี้
แม่ก็
สิซื้อรถใหม่รถกระบะแต่ว่า แต่ว่าเป็นหนี้ กับ กับต้องถ่าอีก สี่ห้าปีจังซื้อเอาตัวใด
บ่ต้องซื้อซะ
เป็นหยังคือบ่ซื้อ
ชีหาปีพุ่นน่ะ
เอาซื้อมื้ออื่นนี่ก็ได้แต่ว่าต้องเป็นหนี้ได้แหละ
เอา
เป็นหนี้เขาจะต้องหาเงินซอยกันเอาตัวใด คันซื้อมื้ออื่นนี่ก็ได้ขี่มื้ออื่นคันเป็นหนี้ก็ คันบ่อยากเป็นหนี้ก็ต้องถ่าอีกสี่ห้าปีเอาตัวใด
ถ้าอีกสี่ห้าปี
ถ่าบ่ ถ่าเนาะ สองความคิดเห็นแน่นอนว่าถ่ามีแต่บ่เจียว่าซื้อเลย ถ่าหรือซื้อเลย
โอ้ยถามข่อยเนาะ บ่ตามใจเจ้า
เพราะว่าตอนเขาซื้อรถตอนนั้นเขาก็บ่ได้ปรึกษากับเมียแต่เขามีแต่คิด
ตอนนั้นให้ขอบ่พาวเอาขอให้ข้อยเกิดลูกก่อน
บ่สักคำบ่เอาก็บ่ได้แต่ปานนี้นะ
ได้
ต้นเขาซื้อรถต้นน่ะของอันนั้นน่ะดีแล้วข้อยตัดสินใจซื้อทุกคนเพราะว่าตอนนั้นหะราคามันฮะ สาม สามสิบสองพัน สามสิบสองพันดอลลาร์แต่ตอนเขาซื้อตอนนั้นมันถูกแต่ พันดอลลาร์นะมันถูกอยู่แต่เก้าล้านนึงเดี๋ยวนี้พันดอลลาร์เศร้าเจ็ดล้านคันเขามาซื้อตอนนี้นี่ บ่มีปัญญาซื้อใครเนี่ยว่าไปเอาตอนนั้น เมียว่าเอามือสองเนาะเมียก็ว่าเห็นดีอยู่เอามือสองเอามือสองนี่ซื้อมืออื่นมือฮื้อนี่ก็ได้
โอ้ย
เอามือสองนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเราต้องได้แป้งตลอด กระเทยมันได้ซื้อแหละ มันก็ต้องได้ซื้อมือหนึ่งมือหนึ่งก็ต้องถาต้องถาอีกเนาะ เอาถาอีกซะเนาะทุกคนบางทีมัน
หาอีกร้อยปี
ผูก บอกบางทีมันผูกเด้ผูกถือเลขมาไอ้สิว่าได้เนาะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าหาเงินอีกประมาณจะข่อยให้กำหนดอีกประมาณสองปีเนาะ ทุกคนต้องถ่าติดตามเนาะฮะ สองปีได้ดน ก็สองปีแหละ
เพราะว่าเจ้าท้าบ่หอดดอก
ฮะ
เพราะว่าเจ้าท้าบ่หอดดอก
ต้องถ่าอีกสองปีก่อนนะทุกคนเนาะ มีวิธีเดียวค่ะอยากได้ปุ๊บปั๊บก็เอารถคันนี้ไปเทิร์นเอาคันใหม่ แต่ว่าซื้อได้อีกคันนี้ เนาะ
พอเบน
คันเอารถคันนี้ไปขายตอนนี้นี่กำไรงามเลยทุกคนเพราะว่ารถต้นข่อยซื้อมีแต่สองร้อยแปดสิบสองล้านเดี๋ยวนี้ราคารถนะมันแปดร้อยล้าน ต้นหางนะรถข่อยปีสิบเอ็ด โอ้ มันต้องมีวิธีเดียวก็คือ วิงวอนเจ้าแม่นางนอน สวยทีมฟุตบอลสวยทีมฟุตบอลหมูป่า เอาเป็นว่า หรือว่ามีวิธีเดียวก็คืออ่า ทุกคนต้องเพราะว่าเบิดในลาวนี่มีเจ็ดล้านคนเนาะเจ็ดล้านคนโอนเงินมาให้ข่อยคนละแสน คนละแสนข่อยก็จะมีเจ็ดพันล้านข่อยก็สามารถซื้อได้หรือว่าคนอยู่ไทยบริจาคมาให้ข่อยคนละหนึ่งบาทหนึ่งบาทเจ็ดสิบล้านคนข่อยก็มีเจ็ดสิบล้านบาท
มันเปียก
ก็หยอกเลยทุกคนเด้อเอาข่อยสิหาด้วยน้ำผักน้ำแห้งข่อยเนาะมีแต่ฝากทุกคนติดตามเบิ่งอีกสองปีข่อยรับประกันว่าข่อยสิสามารถซื้อได้ โอเค let's go นะทุกคนเนาะอีกสองปีว่าบ่ได้มึงเถอะข่อยปล่อยเพลงไปอีกเพลงหนานี่ปล่อยกับอ่าแป๊บบีทแบนนี่มึงเถอะมันฟุกมากข่อยก็สามารถซื้อได้เลยโอเค let's go เนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ คือว่าดาววะดาวก็เป็นหนี้บ่อยากดาวนะขอยบ่มักหยังที่เป็นหนี้เป็นสินนะบ่มักเป็นหนี้เป็นสินไผคันมือสองก็บ่อยากได้อีกมันย้านได้เพได้แป้งอีกเอ้า ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นหยัง
เป็นหยังบ่เข้มเบะ